หลังจากหายไปราวกว่าครึ่งเดือนในที่สุด หุนหยากับหุนหลีก็ปรากฏตัวเบื้องหน้าเซียวเหยียนกับสวินเอ๋อ หุนหยาพุ่งเข้าโจมตีสวินเอ๋อในขณะที่หุนหลีเซียนยุทธ8ดาวแต่เสียแขนไปหนึ่งข้างก็เปิดฉากโจมตีเซียวเหยียนด้วยโซ่ดำจำนวนมากเซียวเหยียนป้องกันด้วยเพลิงอัคคีสีน้ำตาลแก้มขาวพอเพลิงอัคคีปะทะกับโซ่ดำก็กลายเป็นสะเก็ดไฟแล้วหายไปหลังจากนั้นหุนหลีเรียกยันตระกูลโดยปรากฏอักขระยันตระกูลรูปร่างแปลกบนหน้าผากระหว่างคิ้วแล้วผนึกร่างวิญญาณเป็นแขนข้างหนึ่งในขณะเดียวกันกลิ่นอายของหุนหลีก่อพุ่งทะยานไปสู่เซียนยุทธ8ดาวขั้นสุดและมีทีท่าว่าจะทะลุไปถึง9ดาว เซียวเหยียนใช้ทักษยุทธอัคคีฟ้า3จำแลงและดูเหมือนว่าพอเซียวเหยียนไขทักษยุทธอัคคีฟ้า3จำแลงขั้น3ที่เป็นขั้นสูงสุดดูเหมือนว่าจะมีอักขระยันต์ปรากฏบางๆที่ระหว่างคิ้วของเชียนวเหยียนนเช่นกันนอกจากนั้นเซียวเหยียนยังเรียกหุ่นมารฟ้าสีม่วงเวอร์ชั่นอัปเกรดจากบ่อวิชุท็อปอัพด้วยค่ายกลหุ่นมารฟ้า10ตัวพลังฝีมือน่าจะอยู่ที่เซียนยุทธ6ดาวขึ้นไปใช้น่าจะรับมือคู่ต่อสู้ที่ระดับพลังเซียนยุทธ9ดาวได้ หุ่นลีโจมตีหุ่นมารฟ้าด้วยฝ่ามือมัจจุราชสลายวิญญาณแต่แทบจะไม่มีผลกระทบต่อหุ่นมารฟ้าหุ่นมารฟ้าแข็งแกร่ง ถ้าโจมตีของหุ่นหลีไม่ระคายผิวหุ่นมารฟ้าแต่กลับกันถ้าโจมตีของหุ่นมารฟ้าสร้างความปวดหัวให้หุ่นหลีเอาการ ในฝั่งของหุ่นยากับสวินเอ๋อเซียนยุทธ9ดาวกำลังไล่ต้อนหุ่นยาอย่างหนักหน่วงหุ่นยาตกเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด ในจังหวะนั่นเองสวินเอ๋อฟาดฝ่ามือไปที่หน้าอกของหุ่นยาถึงกับกระอักเลือดออกมาทีเดียว แต่ทันใดนั้นทั้งสองฝ่ายต่างก็ต้องหยุดการต่อสู้เพราะมรสุมสุสานสวรรค์กำลังก่อตัวและเคลื่อนมุมสอย่างทิศทางของทั้งสี่คนมรสุมสุสานสวรรค์มีอานุภาพทำลายล้างในระดับที่เซียนยุทธขั้นสุดก็อาจต้องทิ้งชีวิตไว้ในมรสุมนี้ก่อตัวเป็นพายุงวงช้างสุสานสวรรค์ทำให้ทั้งสองฝ่ายหยุดการต่อสู้และเตรียมหนีมรสุมนี้โดยมุ่งหน้าไปทางเข้าสุสานสวรรค์ชั้นที่3ทางด้านหน้าของทางเข้าสุสานสวรรค์ชั้นที่3ตอนนี้มีสี่ขุนพลของตระกูลกู่นำ โดยกู่ชิงหยาและกู่เจินซึ่งนั่งรออยู่ด้านหน้าเหตุที่ต้องนั่งรอทุกคนก็เพราะว่าม่านแสงทางเข้าสุสานสวรรค์ชั้นที่3เริ่มแข็งตัวแล้วจำเป็นต้องอาศัยพลังจากทุกคนช่วยกันสลับสับเปลี่ยนเจาะทะลวงม่านแสงนี้ ตอนนี้เซียวเหยียนสวินเอ๋อหุนยาหุนลีและบรรดาตระกูลต่างๆก็มาถึงด้านหน้าทางเข้าสุสานสวรรค์ชั้นที่3แล้วกูชิงหยาได้ฟังสวินเอ๋อเล่าถึงหุ่นยากับหุ่นหลีก็เตรียมจะลงมือกบหุ่นยากับหุ่นกรีแต่สวินเอ๋อกับเซียวเหยียนบอกให้ทะลวงม่านแสงก่อนไม่เช่นนั้นพายุงวงช้างมาถึงทุกคนจะไม่รอด ดังนั้นภายใต้การนำของกูชิงหยาทุกคนจะสลับสับเปลี่ยนกันมาใช้พลังเพื่อเจาะม่านแสงทางเข้าสุสานสวรรค์ชั้นที่3รวมทั้งหุ่นนกยากับหุ่นหลีด้วย เมื่อทั้งหมดเจาะม่านแสงและเข้ามาด้านในของทางเข้าสุสานสวรรค์ชั้นที่3แล้วพบว่าทั้งหมด กำลังเผชิญหน้ากับแมลงขมุบบรรพกาลซึ่งหลายคนต่างคิดว่ามันน่าจะสาบสูญไปนานแล้ว